นี่ครับโหเลี้ยวโล่งเลยโหเกลี้ยงเลยโหเยี่ยมเลยนะมาลองใช้ทักษะขนไม้ฟืนลงจากสวนดูครับลงจากเนินเขาดูครับโหนี่ครับนะครับไปนอนไปสองเที่ยวแล้วครับมาเหลือเที่ยวที่สามแล้วเนี่ยหมดแล้วหมดเกลี้ยงพอดีโอ้โหบรรยากาศดีมากสุดยอด โอ้โห นี่ครับนี่ครับ บรรยากาศดีมากนะสวยนะแป๊บเดียวเองครับ นะได้แรงได้เหงื่อพอดีนะเหงื่อเต็มตัวเลยเหงื่อเต็มหน้าเลย <laughs> บรรยากาศดีมากเลยขนไม้ฟืนครับ นอนขนไม้ฟืนลงจากเนินเขา โอ้สวยมากนะบรรยากาศดีมากเลยแล้วเราไปชมกันดูนะนั่นนะครับโอ้โหนี่รถอยู่นู่นนะเอาได้ไปชมกันดูนะโอ้โหนี่เราเดินไปชมกันดูนะขนง่ายๆครับขนลงจากเขาง่ายๆจะฝึกใช้ทักษะดูครับมานะได้เหงื่อด้วยได้เหงื่อบรรยากาศดีๆด้วยครับนะ นะมาชมบรรยากาศแล้วอากาศสดชื่นมากเลยนะเช้าๆอากาศสดชื่นมากเลยมาออกกำลังกายครับนะพักผ่อนไปด้วยนะโอ้โหชมต้นมงต้นไม้ได้เลยต้นมะพร้าวต้นอะไรมีก็มีหมดเลยนะนะต้นไม้สูงๆก็มีนะนี่มีอีกเยอะนะไม้ฟืนนี่มี เนี่ยนะมาตัดมาเลื่อยในสวนนะนะได้ออกกำลังกายไปด้วยนะโอ้ แล้วก็มากางเต็นท์พักผ่อนนะหุงทำกับข้าวกินกันที่หุงข้าวกินทำกับข้าวกินกันที่เกาะสมุยครับนะโอ้บรรยากาศดีมากนี่นี่นี่โอ้ขนลงไว้นอนนะ ขนลงไว้นอนไปเก็บไว้ที่ข้างหน้าโน้นนะนะมากางเต็นท์ก็หยิบมาฉวยได้เลย มาใช้ได้เลยครับมานะโอ้เยี่ยมมากเลยอาเจือก็นั่งอยู่นี่นั่งรออยู่นี่นะ นะข้างๆนี่ก็เป็นบริษัทยามาฮ่านะนะเขามีโชว์รูมขายรถมอเตอร์ไซค์นะ นะ นะโอเคนะนะจะไปขี่เรือเล่นก็ได้นะเขามีเรือด้วยโอ้โหโน่นโน่นเขามีอยู่ที่โน้นที่ลีป่าน้อยครับนะ นะมีเรือพวกไอ้สกูตเตอร์นะ วิ่งขับเล่นชมทะเลได้โอ้โหบรรยากาศดีมากโอ้โหสวยเยี่ยมนะนะบรรยากาศดีมากนะอย่างไรก็แวะมาเที่ยวชมมาเที่ยวพักผ่อน Koh Samui กันนะโอ้สนุกครับอ่ะเยี่ยมมากโอ้โหมันมากๆเลยนะเช้าๆได้เหงื่อเลยครับโอ้โหมันมากๆนี่ครับเนี่ยโอ้ แขนไปเลย นี่แขนไปเลยนะโอ้โหนี่ครับนะ โอ้แขนไปเลยนะโอ้สุดยอดเยี่ยมอ่ะอ่ะ อ่ะมันมากๆอ่ะนี่โอ้ แจ๋วมากสุดยอด